เก็บตกหลังเกมสเปนยำโครเอเชีย และอิตาลีเฉือนแอลเบเนีย ก็เป็นการแข่งขันในศึกยูโรคืนที่ 2 นะครับ คืนวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน จริงๆเนี่ยมีแข่งกัน 3 คู่เนาะมีฮังการีเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ด้วย แต่คู่นี้ผมไม่ได้ดูครับ ก็เลยเอาแค่ผลมาให้แล้วกันเนาะก็สวิตเซอร์แลนด์คว้า 3 แต้มไป ปัจจุบันก็รั้งอันดับ 2 นะครับ อันดับ 1 ก็คือเยอรมนีมีลูกได้เสียดีกว่า ซึ่งคลิปนี้เราก็จะเจาะจงไปที่ 2 คู่ในกลุ่ม B กันนะครับ Group of Death ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่ามันมากๆ โดยเฉพาะคู่แรกครับแข่งก่อนสเปนเจอโครเอเชีย คู่นี้หากดูจากชื่อชั้นและผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยครับว่าสูสีกันมากๆ หลายคนก็มองอย่างนั้นแหละครับ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเนาะในคลิปพรีวิวผมก็บอกว่าอาจจะเสมอก็ได้นะ แต่ผมก็แอบเชียร์สเปนก็เลยทายสเปนชนะ 2-0 สเปนชนะ 2-0 และแต่ถ้าว่ากระทิงดุก็ดุเกินเนาะอัดโครเอเชียไป 3 เม็ดเน้นๆ ซึ่ง 3 ประตูนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกทั้งหมดเลยครับ เริ่มกันที่ประตูแรกนะครับโมราต้าครับ ซึ่งก็ได้ในนาทีที่ 29 เนาะเป็นฟาเบียงลุยส์ที่แทงทะลุช่องมาให้โมราต้าแทงมาปุ๊บหลุดเลยครับ โอ้โห หลุดมาขนาดนี้จะเหลือแล้วครับโมราต้าก็เลยยิงเข้าไปไม่พลาดเนาะหลังจากนั้นในนาทีที่ 32 ฟาเบียงลุยส์ก็มายิงประตูของตัวเองบ้างนะครับเป็นจังหวะจ่ายมาให้ของเปดรีนะครับลุยส์ก็หักหลบซ้ายขวา 1-2 อย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็ซัดเข้าไปโอ้โหลูกนี้สวยมากๆเลยเนาะและลูกที่ 3 ของสเปนก็มาได้ในนาทีที่ 45+2 โน่นครับเป็นลามินจาเมานะครับที่โยนมาให้คาปาเคาซึ่งทางด้านคาปาเคาก็จิ้มเข้าไปไม่พลาดครับแหมบาร์เซโลนาเปิดมาดริดจิ้ม <laughs> ตอนนี้สงบศึกกันก่อนกลับไปเตะสโมสรค่อยว่ากันค่อยมาไล่หวดกันอีกทีเนาะ <laughs> แล้วลามินจาเมาแบบสุดยอดมากเลยเนาะอายุแค่ 16 ปีอะมาเตะยูโรแล้วอะและเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยแถมยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่แอสซิสต์ได้อีกโอ้โหสุดยอดมากๆครับแล้วในช่วงครึ่งหลังก็เกือบยิงได้ด้วยนะครับโอ้โหแต่ติดเซฟโกของโครเอเชียน่าเสียดายมากๆเลยเนาะเปดรีอุตส่าห์จ่ายถวายพานมาให้งามๆเนาะหลังจากนั้นเป็นฝั่งโครเอเชียบ้างนะครับที่พยายามจะเอาคืนประมาณที่54กว่าๆก็มีโอกาสเนาะซึ่งก็มีจังหวะที่ได้ซัดจ่อๆครับแต่คูคูเรย่าเนี่ยบล็อกออกมาได้เนาะโหสุดยอดมากๆเลยครับโอ้โหเกมนี้ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะครับดีดจัดเลยคนละเรื่องกับสโมสรเลยนะแล้วมีช็อตเป็นมีมด้วย <laughs> นี่ส่งยิ้มหวานๆให้หนึ่งทีหลังจากนั้นฝั่งสเปนก็พลาดบ้างนะครับเป็นโกของสเปนแหละครับอูไนซิมอนก็ไปพลาดในกรอบเขตโทษเนาะเสียบอลให้ฝั่งโครเอเชียจนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยต้องเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์คือแบบจะโดนยิงอยู่แล้วอะโรดรีก็แย่ขาแอบแอเบาๆนะครับไปโดนขาของเพชรโควิกเนาะเพชรโควิกก็สะดุดแล้วล้มไปเลยนะครับก็คือจะเอาจุดโทษแหละครับคือถ้าถามว่าโดนแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะคือถ้าฝืนตัวยิงได้อะก็จบไปแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ผิดนะครับที่จะล้มเอาจุดโทษซึ่งหลังจากล้มไปแล้วเนี่ยกรรมการก็ชี้เป็นจุดโทษทันทีเนาะแล้ววิ่งมา ควักใบให้กับโรดรีนะครับซึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วหลายๆคนก็เครียดเลยสิครับจังหวะนี้โอ้โหจะโดนใบอะไรเนี่ยถ้าใบแดงเนี่ยนัดหน้าไม่ได้ลงนะแล้วกรรมการก็วิ่งมาควักใบเหลืองให้ครับโอ้โหพอเป็นแบบนั้นฝั่งสเปนคงคิดในใจว่าโอ้รอดแล้วเว้ยคุ้มว่ะที่ยอมเสียจุดโทษคือผมเชื่อนะว่าณตอนนั้นน่ะแฟนๆสเปนน่ะคงยอมที่จะเสียประตูถูกโครเอเชียตีไข่แตกอ่ะมาเป็น 1-3 มากกว่าที่จะให้โรดรีโดนใบแดงเนาะใช่ไหมเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนัดหน้าโรดรีไม่ได้ลงนี่เสียหายหนักเลยนะสเปนอ่ะแต่ก็ยังว่าเลยครับโดนแค่เหลืองก็รอดตัวไปนะครับนี่ว่าคุ้มแล้วใช่ไหมครับมีคุ้มมากกว่านี้อีกเพราะว่าหลังจากยิงจุดโทษเนี่ยดันยิงไปติดเซฟซะงั้นนะครับแต่โครเอเชียก็ซ้ำดาบ2เข้าไปจนได้นะครับแต่ทว่า VAR ดันสั่งลิฟคืนซะงั้นด้วยเหตุนั้นจึงทำให้สเปนรอดพ้นจากการเสียประตูมาแบบโคตร Amazing จริงๆนะครับนี่เหรอดวงคนที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่น่ากังวลก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บของโมราต้าเนาะที่มีอาการบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกอ่ะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าอาการเนี่ยจะหนักมากน้อยแค่ไหนนั่นแหละครับคู่นี้ก็จบเกมไปด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับสเปนอัดโครเอเชียไป3เม็ดเน้นๆนะครับก็ดุจริงๆเนาะกระทิงหนุ่มฝั่งโครเอเชียนักเตะส่วนมากก็อายุเยอะแล้วเนาะโดยเฉพาะโมดริชที่ต้องยอมรับนะครับว่าทำอะไรไม่ได้จริงเกมนี้นี่แหละครับสังขารมันเป็นอะไรที่ฝืนไม่ได้จริงๆแต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับสำหรับแฟนๆโครเอเชียโอกาสก็ยังคงเปิดกว้างเนาะถัดมาครับเรามาดูอีกคู่หนึ่งนะครับแข่งขันกันเวลา 2:00 นนั่นก็คืออิตาลีเจอแอลเบเนียคู่นี้ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำแล้วนะแต่ก็มีอะไรให้พูดถึงอยู่นะครับโดยเฉพาะแฟนๆของแอลเบเนียเนาะเลือดเย็นจัดเลยแฟนๆอิตาลีเนี่ยถึงกับคุกเข่าขอร้องแล้วนะแต่ยังทำกันได้ลงคอ หลังจากนั้นนะครับเริ่มเกมมาแค่23วินาทีนะครับอิตาลีก็โดนซะแล้ว <laughs> โหรีบไปไหนพี่ซึ่งก็เป็นความผิดพลาดของฝั่งอิตาลีเองเนาะที่ทุ่มบอลพลาดจะทุ่มบอลไปให้กองหลังตัวหลังสุดอะแล้วโดนฝั่งแอลเบเนียเนี่ยฉกบอลไปแล้วยิงเข้าไปแบบเสียบเสาแรกอะดานารุม่านี่ก็หมดสิทธิ์เซฟเลยครับยิงคมและแรงมากก็ยังไม่ถึง1นาทีอะ23วิโอ้โหพอโดนปุ๊บนะครับอิตาลีก็ตื่นเลยครับต้องเร่งแล้วครับซึ่งก็มาเร็วด้วยนะครับนาทีที่10เป็นลูกเตะมุมอิตาลีก็เล่นสั้นครับแล้วโยนเข้าไปบอลก็ไปลงหัวบัสโตนี่เนาะโขกโล่งๆเข้าไปส่งผลให้อิตาลีตีเสมอเป็น 1-1 หลังจากนั้นไม่นานครับนาทีที่16อิตาลีก็แซงนำครับจากบาเรล่าคือเป็นจังหวะที่กองหลังของแอลเบเนียเนี่ยสกัดออกมาเขาก็ยิงสวนเข้าไปเลยครับโอ้โหว่าเป็นลูกยิงที่สะใจมากๆเลยอ่ะเป็นลูกยิงที่ผมชอบทำมากๆเลยนะแบบเนี้ยในเกมอ่ะพอได้เร็วแบบนี้นะครับหลายๆคนก็คิดว่า เวลาหลังจากนี้มันแน่ๆสกอร์ไหลเป็นน้ำแน่ๆเปิดมาแป๊บเดียวก็ล่อซัดไป3ลูกแล้วยังไม่ถึง20นาทีแต่ถ้าว่ากลับกันครับมีโอกาสลุ้นบ้างแหละแต่สกอร์ก็ไม่เพิ่มสักทีเนาะหลังจากนั้นก็จบครึ่งแรกไปครึ่งหลังมาก็ไม่มีอะไรเนาะ ตามสไตล์บอลอิตาลีได้ปุ๊บก็รักษาสกอร์นะครับไม่เน้นยิงเยอะเน้นผลการแข่งขันก็จบเกมไปด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับ 2-1 แฟนบอลหลายๆคนก็คงมีหาวนอนบ้างแหละก็เป็นสไตล์ที่แบบครึ่งแรกเนาะอิตาลีก็เล่นเกมใส่น่ากลัวเลยครับเอาประตูคืนและพอได้แซงนำปุ๊บโค้ชก็ใช้เทคนิคแบบรักษาสกอร์เน้นครองบอลขึ้นบอลไม่ได้ก็คืนหลังต่อบอลขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแม้ว่าจะชนะไม่เยอะนะครับแต่ก็ถือว่าน่าพอใจนะสำหรับอิตาลีอ่ะเพราะเป็นนักเตะแบบสายเลือดใหม่แทบทั้งทีมนักเตะตัวหลักที่อยู่ในชุดแชมป์ยูโร 2020 ก็เหลือไม่กี่คนเองแล้วการเอานักเตะใหม่มาลุยเนี่ยก็ต้องปรับจูนกันซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเนาะจะให้ยิงกระจุยกระจายเหมือนทีมแบบเยอรมันที่แบบมีนักเตะตัวเก๋าอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมันก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้เนาะนั่นแหละครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับอิตาลีอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับซึ่งตารางคะแนนปัจจุบันนะครับกลุ่ม B เนี่ยสเปนนำเป็นจ่าฝูงครับมีอยู่3แต้มส่วนอิตาลีก็เอารองจ่าฝูงไปนะครับ3แต้มเท่ากันแหละแต่ประตูได้เสียเนี่ยน้อยกว่าสเปนบวก3อิตาลีบวก1ส่วนอันดับ3ก็แอลเบเนียเนาะมีสกอร์ลบแค่1เองส่วนโครเอเชียก็ตามนั้นเลยครับสเปนบวกเท่าไหร่โครเอเชียก็ลบเท่านั้นเลยครับอ่ะก็คร่าวๆประมาณนั้นนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงคิดว่ากลุ่ม B นี่เนี่ยบทสรุปมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน